นะคะความสัมพันธ์ตอนนี้ความคืบหน้าไหมคะ
ก็เรื่อยๆครับเหมือนเดิมครับก็ก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลกว่าเดิมครับ
แฟนๆหลายๆคนมองว่าเมื่อไหร่จะความสัมพันธ์จะคืบหน้ามากกว่านี้
ก็อยากจะบอกแฟนๆหลายคนว่าผมก็รอเหมือนกันครับ <laughs> ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับฮะ
ฝ่ายหญิงรู้สึกลุกขนาดขนาดไหนครับกับเรื่องความสัมพันธ์กับเราพูดถึงเรื่องอะไรมากขึ้นหรือเปล่า
ไม่มีครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไปเรื่อย
ตอนนี้คือคุยคุยพูดพูดคุยกันเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมครับคุยกันเหมือนเดิมครับก็ไม่ได้เกลียดกันครับ
เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวพี่น็อตกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ที่มีภาพหลุดกับผู้หญิง
ใครวะ
หรือเปล่า เอ่อเป็นที่ต่างจังหวัดค่ะเป็นภาพเป็นภาพหลุดของพี่น็อตกับผู้หญิง ก็เลยทำให้พี่เออ
ซาร่าเล็กค่ะ
หลุดกับซาร่าที่ไหนวะ
เล่นละครด้วยกัน
มึงเล่นละครมันเป็นน่าจะเป็นภาพในละครแหละครับไม่น่า
คนก็เลยมองว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าอย่างนี้หรือเปล่าพี่จอยเลยไม่ใจอ่อน
โอ้ยไม่เกี่ยวหรอกครับว่า เรื่องราวของผมกับจอยมันผ่านมาหลายปีแล้วครับแล้วซาร่ามันเพิ่งมาใช่ไหมมันเป็นเรื่องละครอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะเกี่ยวหรอกครับ
แล้วไม่มีอินนอกจอบ้างเหรอ
กับซาร่าครับไม่มี ไม่มี
ไหมครับว่าว่า เรียกกันมา
อ๋อจะมาด้วยกันทำไมครับ สลิมคอนเซ็ปต์ก็จ้างผมมาครับผมก็มา ครับ
มาให้กำลังใจด้วยไหมครับพี่น็อต
ยังไม่ได้เจอกันเลยครับยังไม่ได้เจอกันเลยครับ
รู้ไหมคะว่าจอยจะมางานนี้อะค่ะ
ก็ทราบว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็คงคงต้องมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมก็ผมก็มากับพี่แนนอะไรเงี้ยครับ
เมื่อไหร่รักนี้จะมีลุ้นกันมากกว่านี้สักทีล่ะครับพี่
ถามคนลุ้นก็ลำบากนะ ผมก็ลุ้นเหมือนกันผมก็ตอบยาก
แล้วอย่างพี่จอยเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยพี่น็อตมีอะไรให้พิเศษกับจอยไหมคะ
ไม่มี เอาอะไรให้ ไม่มี ไม่ได้ให้อะไร
นึกว่าจะทำคะแนน
ไม่มีครับก็ ให้อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ ดีใจด้วยตบมือสามทีนี่เหรอไม่รู้กัน
เห็นบอกว่าเออมันอยากให้สัมภาษณ์คู่กันนะครับเออ
แต่
ก็มันก็เป็นสัมภาษณ์คำถามเดิมๆอะครับซึ่งเราก็ตอบเหมือนเดิมอะครับเพราะมันก็เป็นความจริงอะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ครับก็ไม่รู้สัมภาษณ์พูดทำไม
อาจจะเป็นเพราะเขินหรือเปล่าพี่ไม่อยากสัมภาษณ์คู่กัน
ไม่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 ได้เขินหรอกครับแต่ว่ามันก็มันก็ตอบเรื่องเดิมๆอะครับข้อหนึ่งแล้วก็อย่างเนี้ยเดี๋ยวผมก็ต้องไปแล้วผมมีงานต่อนะครับแล้วคุณจอยเขายังไม่เสร็จงานด้วยวันนี้ก็มาแค่แสดงความยินดีกับทางสลิมคอนเซ็ปต์ครับ
และทางฝ่ายบ้านพี่นนท์ล่ะครับมีลุ้นมีเชียร์อะไรกับจอยบ้างไหมครับ
ไม่อะครับทางบ้านเขาก็ไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้แบบว่า ไม่ได้อยากให้เราเหมือนว่าก็ไม่ได้เร่งรีบเรื่องนี้ครับเขาก็เฉยๆครับ
เรียกได้ว่าไม่รีบไม่ไม่มีใครเร่งไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มีครับผมก็ไปเรื่อยๆผมก็ไม่รีบครับ
ดูท่าทางเหมือนจะรอฝ่ายสาวแต่ถ้าฝ่ายสาวไฟเขียวเราไฟเขียวตามเขาเลยไหมครับพี่
อ๋อนี่เปิดไฟเขียวรอแล้วครับ ถ้าไฟเขียวได้ก็ชนพอดีนะ
มีเขาท้อไหมคะพี่น็อตแบบว่าที่ฝ่ายหญิงเงียบๆแบบเปิดใจเรียกแฟน
มีอะไรนะครับ
เดี๋ยวเขาท้อบ้างไหมคะแบบ
อืม ไม่ท้อครับ เพราะว่าคือเราก็ตั้งใจแล้วครับเราก็ตั้งใจแล้วแล้วเราก็ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากนะครับเราก็คิดว่าเรื่องแบบนี้ถ้าเราไปไปเร่งรัดหรือว่าไปคาดหวังอะไรกับมันมันมันอาจจะส่งผลอีกแบบหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วมันมันส่งผลในทางที่ไม่ดีเงี้ยถ้าเราไปคาดหวังกับมันมากเราก็จะเสียใจมากนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องเราก็ต้อง save ตัวเองก็ต้อง save ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็จะไม่คาดหวังกับมันครับ